ประกาศข่าวดีละครกระเช้าสีดาได้วันออกอากาศแล้ว เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่กำลังมาแรงแถมร้อนแรงสุดๆในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับละครเรื่องกระเช้าสีดาของช่องวัน 31 การันตีความมันเมื่อได้ดราม่าควีนอย่างแม่นุ่นวรนุชในบทบาทน้ำพิง เมียยืนหนึ่ง สวย สตรอง พร้อมฟาด ประชันบทบาทสุดเชือดเฉือนกับนางเอกรุ่นน้องอย่างกรีนอัษฎาพรที่พลิกบทบาทมารับบทนางร้ายสุดแสบกับบทสาวใช้ที่ทะเยอทะยานอยากเป็นคุณนายกับบทรำนำนอกจากความดราม่าของสองนางเอกและยังเป็นการรวมตัวของนักแสดงแถวหน้าอย่างคับคั่งไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์คอปในบทลือและก๊อตจิรายุกับบทอัมพลและก่อนหน้านี้เมื่อประมาณเดือนพฤษภาคมทางช่องวัน 31 ได้ออกมาแจ้งว่ากระเช้าสีดาจำเป็นต้องยุติการถ่ายทำเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และกระเช้าสีดามีสต็อกตอนที่ถ่ายเก็บเอาไว้ไม่พอรวมทั้งยังเหลือฉากใหญ่ๆที่ต้องใช้ทีมงานและนักแสดงเข้าฉากหลายคนที่ยังไม่ได้ถ่ายทำทางช่องวัน 31 จึงตัดสินใจหยิบละครเรื่องอื่นมารีรันแทนชั่วคราวล่าสุดสำหรับความคืบหน้าละครเรื่องกระเช้าสีดาพร้อมที่จะออนแอร์ทันทีคาดว่าน่าจะประมาณเดือนกรกฎาคมหรือสิงหาคมรับรองว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์มาให้แฟนๆได้ดูอย่างแน่นอนล่ะค่ะ